ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับชุดครับ จังหวัดก็ ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับชุดเครื่องเสียงครับ 11,900 บาทครับผมชุดนี้ก็ถือว่าเป็นชุดที่ตอบโจทย์อีกหนึ่งชุดสำหรับออกงานครับข้างนอกใช้งานง่ายๆพกพาง่ายๆหรือจะฟังในบ้านครับผมหรือออกนอกที่แบบผมนี้ก็ได้สำหรับชุดนี้ครับชุดนี้ครับได้ไปด้วยครับ Power Mix Power Mix ตัวนี้ครับมี power ข้างละ150 วัตต์ครับในนี้มี power ในตัวครับมี mix ตัวเดียวก็สามารถขับตู้ชุดนี้ได้แล้วครับผมใน mix มีระบบ ฟังก์ชันบลูทูธครับผม EQ ครับครบทุกอย่างไม่เป็นระบบ Echo นี่ครับมีในตัวไปด้วยสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยครับนี่ครับตู้เบสเทอร์โบ 15 นิ้ว 1 ตู้สำหรับชุดนี้ครับดอกข้างในเป็นดอกปั๊มครับงานตู้เป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับสำหรับชุดนี้ครับถือว่า ทนทานแน่นอนครับการใช้งานครับผมครับเสียงกลางครับก็เป็น 6.5 นิ้ว 2 ใบครับใบหนึ่งมี 3 ดอกพร้อมด้วยแหลมอีก 1 ตัวสลับข้างบนครับผมครับงานตู้เป็นงานตะแกรงทั้งหมดข้างบนก็เป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดครับรับรองว่าใช้งานได้นานแน่นอนครับงานบริษัทเราตอนนี้ครับมีแต่งานไม้อัดทั้งหมดครับเพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้นานมากขึ้นครับผมครับงานไม้อัดก็ดีคืออะไรครับถูกน้ำถูกฝนอะไรได้หมดครับผมสำหรับงานไม้อัดของเราครับผมชุดนี้จะมีสายลำโพงแถมไปด้วย1เส้นนะครับผมครับไปถึงก็สามารถเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้ครับการต่อใช้งานครับนี่ก็ง่ายๆครับ แค่เข้าหลังมือไว้เท่านั้นครับผมครับสายลำโพงเข้าตรงนี้ก็สามารถใช้งานเปิดเสียงได้แล้วสำหรับชุดนี้ครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานไม่เป็นเลยครับผมครับแนะนำเลยเอาชุดนี้ไปใช้ก่อนครับเพื่อต่อสารครับประสบการณ์ต่อไปครับได้ชิ้นเสร็จในอนาคตก็อยากเพิ่มตู้เพิ่ม power ได้เลยสำหรับต่อไปครับผมโอเคครับทดสอบเสียงครับผม
มาหอดแล้วปัดมาหามาหอดแล้วจังหวะพิมพ์ให้หากินจังหวะให้หากินได้เลย พอยิ้มพิมพ์ภาคบานช่ำเจ้านางงามคือดังเทพธิดา งามตำผู้เขียนไป มางามลายสาวกระสังคนสางามเส้นมีเสือยอมคำน้องลา อายอยากมาเป็นเขยผู้ไทย อายอยากมาเป็นเขยผู้ไทย ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับจากผู้สาวสำนอย ถ้าขากรถแห่นำ สาวสำน้อยสาวสำน้อยขอเสียงแน่เลย พิเศษผู้บ่าวเมียเผลอครับผลงานก็ลองกันล่ำฝากตอนพี่น้องในช่วงแรก รอเมียพี่เผลอค่อยเจอกันนะครับ เห็นใจคนมีเมีย เคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสามีเธอก็รู้ ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัว
ครับชุดนี้ก็ถือว่าเอาอยู่ครับชุดนี้เราเปิดที่โล่งแจ้งครับทำไมถึงเอาอยู่ครับหนึ่งครับนี่ครับตู้เบสเป็นเทอร์โบครับผมถึงแม้จะเป็นดอก 15 นิ้ว แต่เราจัดตู้ band pass ใส่ครับเพื่อให้ดอกทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแม้ดอกจะขยับแค่นิดเดียวครับรูปลักษณ์เสียงก็จะแรงมากขึ้นสำหรับตู้เทอร์โบตัวนี้ครับแต่ขีดจำกัดของตู้เทอร์โบครับก็คือจะพวกตระกูลนุ่มลึกจะหายไปครับเน้นกระแทกสำหรับเทอร์โบครับผมครับถ้าใครได้15 นิ้วครับผมแนะนำเป็นตู้เทอร์โบครับจะจบกว่าครับผมครับจะไม่ได้ยินเสียงดอกเวลาเราดันกระแทกครับผมนี่แหละข้อดีของเทอร์โบครับผมครับเสียงกลางครับนี่ครับก็เป็นคอลัมน์ดอกรถยนต์ครับตู้1 3ดอกพร้อมด้วยแสงแหลมครับเวลาเล่นขึ้นจะรู้สึกมีความจัดมากขึ้นครับความแรงมากขึ้นครับผมครับสำหรับชุดนี้ครับพร้อมด้วยเพามิกครับนี่ได้ไปในตัวด้วยครับไมค์ก็ได้ไปด้วยครับสำหรับชุดนี้ครับสายตู้ได้ไปด้วยครับไปถึงก็เสียบไฟเส้นเดียวสามารถใช้งานได้เลยครับกับชุด 11,900 บาทจากเอกซาวด์มงคลครับผม